สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ สามร้อยยี่สิบแปด ดูย้อนหลังเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาและว่าจ้าง ก็จะมีลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ตอนที่ สามร้อยยี่สิบแปด นะครับเช่นเคยครับกลับมาเรื่องหย่านะครับเป็นเรื่องฟ้องหย่าแต่ติดต่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำยังไง อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับทนายวีรยุทธ สมมุติว่าเราฟ้องหย่าแล้วศาลมีคำพิพากษาให้หย่าเราก็เอาคำพิพากษาดังกล่าวนั้นไปจดทะเบียนหย่าต่อหน้านายทะเบียนพร้อมพยานสองคนโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องมาด้วยโดยเอาเอกสารไปจดทะเบียนหย่าแต่เพียงฝ่ายเดียวได้ นะครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหา นะครับส่วนคำถามที่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งติดต่อไม่ได้บ้างล่ะ อยู่ต่างจังหวัดบ้างล่ะอยู่ต่างประเทศบ้างล่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นกันเพราะการฟ้องหย่านั้นเราจะส่งหมายเรียกไปตามภูมิลำเนาทะเบียนราษฎรของ จำเลยที่ถูกฟ้อง นะครับว่าปัจจุบันนั้นเขาอยู่บ้านเลขที่เท่าไรอยู่ทะเบียนบ้านอะไรอำเภออะไรซอยไหนเราจะส่งไป ยกเว้นคนที่ถูกจำคุก นะครับเราก็จะส่งหมายไปที่ จำคุกหรือเรือนจำที่ท่านอยู่นั่นเองท่านไม่ต้องกังวลว่าท่านจะไม่ได้รับหมายนะครับอันนี้ฝากเอาไว้ฉะนั้นเวลาท่านฟ้องหย่านั้น <coughs> เหตุผลประการสำคัญที่ คนฟ้องมักจะกังวลนะครับ ไม่ใช่นะครับเรื่อง ว่าเขาจะได้รับหมายเรียกหรือไม่ ประเด็นคือเขาจะมาสู้คดีหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อที่น่ากังวล มากกว่านะครับ ก็ถ้านะครับเขามาสู้คดีก็จะมีเรื่องในส่วนของสินสมรสเข้ามานะครับ ค่าเลี้ยงดูบุตรอาจจะเข้ามาอำนาจปกครองบุตรอาจจะเข้ามาค่าเลี้ยงชีพยังมาอีกนะครับอันนี้ ก็ฝากเอาไว้เพราะเราฟ้องหย่าอาจจะฟ้องหย่าอย่างเดียวไม่ขอสินสมรสทำได้ไหมทำได้ เราฟ้องหย่าเราไม่ฟ้องชู้ได้ไหมได้ อันนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับการฟ้องหย่าก็ต้องมีเหตุหย่า เหตุหย่าที่ใช้กันบ่อยละทิ้งยาละทิ้งร้างเกินหนึ่งปีสมัครใจแยกกันอยู่สักเกินสามปีอันนี้ก็เป็นเหตุในส่วนของฟ้องหย่าเพราะ ละทิ้งร้างกับสมัครใจแยกกันอยู่นะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับแฟนคลับที่ติดตามเป็นประจำในช่องทนายวีรยุทธในทาง YouTube นะครับก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ